คุณเห็นไหมพ่อไม่สบายใจอ่ะ
คุณก็เห็นเหรอ
คุณเคยบอกว่าผมอายุน้อยแต่ก็ละเอียดอ่อนนะ
พ่อก็เป็นคนดีอ่ะเขาคิดถึงคนอื่นก่อนที่จะคิดถึงตัวเอง เทรซี่ไม่เข้าใจเขาก็เลยเกิดความแตกแยกขึ้น
แต่คนเราทุกคนก็มีสิทธิ์ ที่จะแสวงหาคนที่ตัวเองรัก ขอเวลาผมอีกสองปีนะ ในสองปีนี้ผมจะเลื่อนตัวขึ้นเป็น เอส เอ็ม โอ ผมมีความมั่นใจมากนะ
ไปยุ่งกับเขานะ
เป็นไรเหรอ
เปล่านี่
อย่าไปสนใจสายตาคนอื่นสิ
ฉันไม่สนใจสายตาคนอื่น ฉันสนใจสายตาที่ตัวเองมอง
ผมก็เหมือนกัน นับตั้งแต่นี้ผมจะนอนดึกปล่อยหนวดเคราให้ขึ้นครึ้มตาผมจะได้โหลดูแก่ขึ้นอีกนิดนึงทีนี้หน้าเราสองคนจะได้แล่เลี่ยกันหน่อย
คุณเพี้ยนหรือเปล่าอ่ะ
ใช่แล้วเขาว่าคนเพี้ยนถึงจะสมหวังนะ <laughs>